นี่คือภาพของรถบรรทุกสินค้าจำนวนมากนะครับจอดอยู่บริเวณด่านชายแดนไทยเมียนมาหลังจากทางการเมียนมามีคำสั่งปิดสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองตรงข้ามบ้านวังตะเคียนใต้หมู่ที่เจ็ดตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นภาพที่เกิดขึ้นแบบนี้มาหลายวันแล้วครับซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นช่องทางหลักในการขนส่งสินค้า จากฝั่งไทยนะครับเข้าไปยังฝั่งเมียนมาทำให้การขนส่งสินค้าทุกชนิดตอนนี้หยุดชะงักเลยครับเมื่อสัปดาห์ก่อนทางการเมียนมาเข้มงวดจับกุมรถบรรทุกที่เข้าไปในพื้นที่ชั้นในแล้วก็ให้ผู้ประกอบการการค้าชาวเมียนมาเนี่ยครับไปขอใบอนุญาตที่ถูกต้องจนล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการสั่งปิดดังกล่าว แหล่งข่าวเป็นทหารชนกลุ่มน้อยในพื้นที่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาเปิดเผยกับเรานะครับว่าคำสั่งปิดด่านการค้าชายแดนสะพานสองครั้งนี้เพราะรัฐบาลเมียนมาต้องการจะกดดันให้มีการนำเข้าส่งออกสินค้าเข้าสู่ระบบให้ถูกต้องเพื่อให้รัฐมีรายได้เนื่องจากที่ผ่านมารัฐเมียนมาเนี่ยขาดรายได้ครับแต่ว่าภาษีการค้าชายแดนกลับตกไปอยู่ที่กองกำลังชนกลุ่มน้อยทั้งหมด รวมทั้งกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า บี จี เอฟ ด้วยที่เป็นกองกำลังหลักในพื้นที่นี้จึงได้ออกมาตรการเข้มงวดสินค้าไทยเพื่อจัดระเบียบใหม่แล้วก็ให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ รายงานเนี่ยระบุว่าการปิดด่านดังกล่าวไม่ได้มีการประสานหรือว่าแจ้งมายังฝ่ายไทยแต่อย่างใดนะครับ ล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชนในจังหวัดตากร่วมประชุมหารือเพื่อหารือถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหาแนวทางในการรับมือครับนายบรรพตก่อเกียรติเจริญประธานที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดตากก็ระบุว่าการสั่งปิดด่านดังกล่าวกระทบกับการค้าชายแดนอย่างแน่นอนจึงเสนอให้กระทรวงพาณิชย์ไปเจรจากับฝ่ายรัฐบาลเมียนมาแม้จะเป็นเรื่องภายในของประเทศเมียนมาแต่ว่าในฐานะประเทศเพื่อนบ้านน่าจะคุยกันได้ครับ และสิ่งที่ผู้ค้าชายแดนกังวลแล้วก็เห็นว่าเป็นปัญหาก็คือมาตรการของทางจังหวัดตากที่ออกมานะครับที่จะให้สินค้าที่ส่งไปยังฝั่งเมียนมาต้องมีการแจ้งล่วงหน้าสองวันเพื่อรอการอนุมัติแล้วก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ร่วมตรวจสอบด้วยในทุกขั้นตอนก็อาจจะทำให้เกิดความล่าช้าสินค้าเสียหายได้ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า คำสั่งที่ออกมาเนี่ยมันก็ส่งกระทบโดยตรงนะครับกับผู้ประกอบการทั้งชิปปิ้งทั้งขนส่งแล้วก็ผู้ประกอบการที่ ค้าขายชายแดนด้วยครับก็เลยมารับฟังความคิดเห็นแล้วทางหอเองก็จะสรุปประเด็นทั้งหมดวันนี้เนี่ย เสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของของประเทศไทยนะฮะให้ให้รับทราบแล้วก็ร่วมพิจารณาหาแนวทางแก้ไขที่จะให้ปัญหามันได้รับการแก้ไขผ่อนปลนไปตามที่ทุกฝ่ายได้มาพูดคุยกันวันนี้
กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตามแนวชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตากก็สะท้อนความเห็นในระหว่างการหารือกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาการค้าชายแดนมีปัญหามาโดยตลอดเริ่มจากโควิด สิบเก้า มาสู่ปัญหาการสู้รบในเมียนมาปัญหาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกจนล่าสุดทั้งทางการเมียนมากับทางการไทยก็ออกมาตรการมาซ้ำเติมอีกทำให้เดือดร้อนการค้าชายแดนหยุดชะงักนะครับ ข้อมูลภาคธุรกิจในจังหวัดตากก็ระบุว่าหลังมีการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์บริเวณชายแดนตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้ส่งผลกระทบต่อการค้าชายแดนด้านจังหวัดตากนะครับมูลค่าเหลือเพียงไตรมาสละ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทเท่านั้นครับจากเดิมเนี่ยเกือบไตรมาสละ ห้าหมื่น ล้านบาทเลยครับ จริงๆอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยครับเป็นเมืองแห่งความหวังด้านการค้าชายแดนนะครับถึงขั้นมีแนวคิดจัดทำเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษครับเชื่อมโยงไปยังเมียนมาแล้วก็ประเทศอินเดียซึ่งโครงการนี้ในฐานะที่ผมเองเติบโตมาในพื้นที่ได้ยินชื่อมาตั้งแต่สมัยเรียนชั้นมัธยมศึกษานะครับจนตอนนี้ผมทำงานมาสิบกว่าปีแล้วนะครับโครงการนี้เดินหน้าหรือไม่อย่างไรถ้าถามว่าวันนี้เดินหน้าไปถึงจุดไหนแล้วผู้ประกอบการในพื้นที่เขาสะท้อนแบบนี้นะครับว่าดูเหมือนว่าจะยังไม่เกิดขึ้นจริงเลยครับ โครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอดที่ถูกกำหนดให้เป็นประตูการค้าสำคัญไทยเมียนมาและเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจชายแดนปัจจุบันหยุดชะงักไปนะครับแล้วก็ไร้ความคืบหน้ามาหลายปีส่งผลให้บรรยากาศการลงทุนในพื้นที่เงียบเหงามากครับผู้ประกอบการท้องถิ่นสะท้อนตรงกันอยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งฟื้นโครงการนี้แล้วก็กลับมาเดินหน้าอย่างจริงจัง หนึ่งในผู้ประกอบการท้องถิ่นเขาสะท้อนแบบนี้นะครับว่าปัญหาหลักๆก็คือการดำเนินงานของรัฐที่ขาดความต่อเนื่องนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษเปลี่ยนไปตามรัฐบาลครับส่งผลให้หลายโครงการลงทุนไม่เกิดขึ้นจริงตอนแรกก็คาดว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดเนี่ยจะทำให้เมืองนี้คึกคักแต่ผ่านมาเป็นสิบปีทุกอย่างยังเงียบโรงงานไม่เกิดโครงสร้างพื้นฐานก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์จึงอยากจะให้รัฐบาลกลับมารื้อฟื้นโครงการนี้อย่างจริงจังอาจจะเริ่มจากการทำในพื้นที่เล็กๆแล้วค่อยๆขยายพื้นที่ออกไปครับ
เศรษฐกิจพิเศษเนี่ยความรู้ผมน้อย แต่ถ้าผมถ้าผมจะ เอามาเป็นสารตั้งต้นในความรู้เหล่านี้หรือเลียนแบบเขาก็คืออย่างประเทศเวียดนาม ถูกไหมฮะให้เอกชนเข้าดำเนินการเลย ถ้ารอรัฐชาติหน้าตอนบ่ายๆรัฐบาลเปลี่ยนอีกสิบสมัยก็ยังไม่จบฮะอันนี้มันเปลี่ยนมายี่สิบสมัยแล้วมั้งยังไม่จบเลย แล้วจะไปยังไงต่อ
ภาคธุรกิจในพื้นที่ยืนยันตรงกันนะครับว่าหากไม่มีมาตรการฟื้นความเชื่อมั่นและการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งนี้นะครับเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดเนี่ยอาจจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันระยะยาวแล้วก็ทำให้พื้นที่ชายแดนตากพลาดโอกาสสำคัญในการเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภูมิภาคได้ครับ